เดินไปอาบน้ำครับลงน้ำชีลงแม่น้ำชี ไปกับพลายเบ็นครับ พลายเบ็น ยาวไกลครับ แวะกินใบไผ่ครับ ใบไผ่กินหญ้าก่อนครับ กินใบไผ่ครับใบไผ่ลมพัดแรงมันหล่น มาเร็วมา มา มาเร็ว มา มาเร็วมา มาเบนมา มา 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 มาเลยมา มามามา ไอ้มา ฮะ เฮ้ยไหม กินมอเตอร์ไซค์เขา จะเล่นรถซะแล้ว ทางอีกยาวไกลครับ หนองน้ำหนองน้ำประจำหมู่บ้าน พริกก็มีครับ ปลูกพริกครับเกษตรกร เช้าปลูกพริกไปด้วยครับ มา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  มาเลยมา มา มาเฮ้ยเฮ้ย มามา มา มา มามาเลย มาเลย เอา แอบรถก่อนครับเป็นรถไปก่อน ถึงแล้วครับแม่น้ำชี โอ้มาไปเล่นรถกินเขา ครับช้างเจอช้างจะกลัวช้างไหมครับ หลบหลบครับหลบไปทางนี้ครับ ช้างหาหนึ่งตัว ฮะ มา จุดเช็คอินบ้านตาทิศครับจุดเช็คอิน ถึงนะครับแม่น้ำชีครับ ถึงน้ำแล้วเดินก่อนนะครับทีนี้ เดินตามหลังครับ เข้าไปก่อน ตัวผู้ครับดมขี้ดมกลิ่นขี้กลิ่นเยี่ยวครับ เจ้าตัวเมีย ถึงแล้วครับน้ำชีครับแม่น้ำชี จะอาบหรือเปล่าไม่รู้นะครับบรรยากาศลมแรงขนาดนี้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ดึงดึงไปแล้วครับ นี่ครับ ทิวทัศน์ครับแม่น้ำชี ว่างครับ ไปลงไปเร็ว เร็วลงไปเร็วเดินไปเร็ว ไปเร็วเดินลงไปเร็วเดินไปเดินไป เดินลงไปเร็ว เดินลงเร็วไม่ยอมลงน้ำครับ เร็วเดินไปเร็ว เดินลงไป เดินลง เร็วเร็วลงไปเร็วเร็ว ไปเร็วลงไปเร็ว ไปเร็วเดินไปเร็วมาลงมาเร็ว ลงไป อากาศเย็นครับไม่อยากจะลงครับ ไปเร็วลงมาเร็วมาเดินมา เอาขี้อีกครับ หนาวแน่ๆครับไม่กล้าลงน้ำครับ แค่นี้พอครับ นู่นทั้งขี้ทั้งเยี่ยวเลยครับหนาวครับไม่ยอมลงนอนครับ ลงไปเร็วลงไปเร็ว ไปเร็วเร็วลงเร็วลงเร็วลงเร็ว เร็วลงเร็วเร็วลงเร็วลงเร็ว ลมแรงด้วยครับ จะลงไหม จะอาบไหมน้ำน่าจะไม่อาบแล้วครับ ช้างขี้หนาวครับพลายเบ็นขี้หนาว สนใจมาเที่ยวได้นะครับ แม่น้ำอาบน้ำกับช้างได้ครับ วิวทิวทัศน์สวยงามครับแม่น้ำชี บ้านตาทิศ ครับพายเบนพังกฐินเอาไปแล้วครับหนาวครับไม่อาบครับ หนาวครับหนาวไม่อาบแล้ว กลับบ้านครับกลับบ้านที่นี้ครับ